สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนในรายการ
คนวัด
จัดเต็ม
เย้
กลับมาแล้วคิดถึงกันหลายคนเลยนะคะ
แววนะ
หลายเสียงแฟนคลับเรียกร้องกันมาก
ครับผม
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทั้ง 11,000 กว่าไลค์แล้วก็ไลค์กำลังพุ่งขึ้นทุกวันเลย
ครับ กระฉูดกันเลยทีเดียวนะครับกับรายการคนวัดจัดเต็มนะครับซึ่งหลายท่านคงสงสัยว่าพวกเราหายไปไหนมาคงสงสัยว่าเราไปโดนปรับทัศนวิสัยเฮ้ยหรือทัศนศึกษาเฮ้ยหรือทัศนคติเฮ้ยก็ไม่ได้โดนไม่ถูก
ใช่ ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยทัศนคติเฮ้ยถูกแล้ว ไม่โดนใดๆทั้งสิ้นเลย
ครับผมไม่โดนเลยทั้งสิ้นเพราะเราพูดแต่เรื่องจริงทั้งนั้นแต่จะโดนใจแทงใจดำหลายคนที่ไม่หวังดีกับพระพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ อ๋อ แต่ต้องบอกสั้นๆอย่างนี้ว่าที่เราหายไปประมาณเดือน2เดือนเนี่ยเพราะว่าเรามาคืบหน้าติดตามข่าวสารแล้วก็ล่าสุดพูดเลยตอนนี้เรากลับมาเนี่ยกลับมาคราวนี้
ครับ ครับ
ฉันมาทวงความฝันคืนื
มาทวงความฝันค น
ไม่ใช่เรามาทวงความเป็นจริงความที่ถูกต้องความยุติธรรม
ครับ ให้กลับคืนมา
ให้กับ ใช่ถูกต้องงั้นเรามาเริ่มประเด็นนี้เลยโอ้ยกำลัง
เทปนี้น่าสนใจมากหลังจากหายไป 3 เดือนเนี่ยนะครับหลายเดือนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารูปแบบใหม่คือมีการเรียกว่าตัดต่อตอบโจทย์ตอบจำเลยตอบทุกอย่างชัวร์เลยตัดทุกสนุกแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะ โชะโชะโชะ เละเทะแน่นอน
ไปดูกันเลยกับคำถามแรกนะฮะ
รายการนี้คือรายการตอบโจทย์โอ้โหทางไทย
ครับผม
PBS เป็นแฟนคลับเยอะมากก็เทปล่าสุดเมื่อวันที่31สิงหาคม
ฮะ แล้วก็เจ้าเดิมฮะ
ก็ลายเดิมคุณหมูมะนาว
ฮะ ครับน่าอร่อยโอ้ยน้ำลายไหล
มานงมัน มานงมานงมโนอะไรอย่างเงี้ยนะมา
ครับผมอ่ะฮะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย
ข้อแรกเลย
คุณหมอคิดว่าเป็นไปในทางไหนครับที่อัยการเขาเลื่อนไปอีกอย่างน้อยๆประมาณเดือนหนึ่งจริงๆ DSI ไม่มีหลักฐานมากพอหรือ ยิ่งสอบยิ่งเจออัยการก็จะยิ่งต้องใช้เวลาอ่านสำนวนมาก
ผมว่าประเด็นที่2เนี่ยครับ
ครับ
เพราะว่าหลักฐานเนี่ย ที่ DSI ให้ไปนี่จำนวนมากเลยนะฮะ แล้ว ที่ผมเคยคุยกับเจ้าหน้าที่ DSI เนี่ยก็บอกนึกไม่ถึงว่าจำนวนเงินเนี่ยจะมหาศาลขนาดนี้ แล้วก็โยงใยไปในเครือข่าย ทั่วประเทศ 6,968 แห่ง นะครับ แล้วจำนวนเงินที่มาเนี่ยมโหฬาร ไปสร้างอะไรต่อมิไรไปลงทุนซื้อที่ดงที่ดินอีก มากมายแล้วก็เครือข่าย ทางบริษัททางการลงทุนอีกมโหฬารนะครับ ผมคิดว่าทางอัยการสูงสุดเนี่ยท่านก็ต้อง ตกใจ
ครับ
นะครับแล้วก็สอบ ดู ทั้งหมดเอกสารทั้งหมดแล้วนี่คืออะไรนะครับเอ๊ะทำไมวัด แห่งนี้จึงมีเงินเยอะขนาดนี้
เงินเยอะ
เออ
ทำไมแล้ววัดมีเงินเยอะไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้เอาเงินเยอะไปซื้ออะไรฟุ่มเฟือย
เอาเงินมาทำอะไร
สร้างคนดี
ขยายงานพระพุทธศาสนาเพราะทุกวันนี้คุณต้องบอกคุณต้องคิดนิดนึงทำอะไรเนี่ยต้องใช้เงินไหม
เออ อืม เออ
ข้าวเนี่ยกินก็ต้องใช้เงินไหม
ถูกต้อง
ทำอะไรทุกอย่างจะสร้างตึกจะสร้าง
อ่า
อะไรสารพัดก็ต้องเงินไหมบ้านคุณใช้เปลือกหอยเหรอคะ
ครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอย่างไม่ว่าจะเป็นศาสนาอื่นหรือความเชื่ออื่นนะครับศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการจะสร้างคนดีอ่ะทุกอย่างก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นถ้ามีเงินเยอะแล้วไปทำความดีก็ดีเหมือนประเทศที่มีงบประมาณที่มากประเทศที่ดีงบประมาณมากประเทศก็เจริญเนาะ
ค่ะ ถูก ใช่ ถูกต้องค่ะ
งั้นโอเคเคลียร์นะฮะ
เคลียร์นะว่าทุกอย่างจะใช้ก็ต้องเงินทั้งนั้นแหละค่ะ
มูลที่อุบาสิกาจารย์นี้อยู่ภายใต้โครงเครือข่ายที่เรียกว่าสภาธรรมกายสากลนะครับซึ่งรวมมูลนิธิหลายมูลนิธิเข้าไว้ เยอะแยะมากมาย แล้วก็มาตั้งทีหลังนะครับแล้วก็มีการสั่งการก็คนเดียวกันก็คือประธานมูลนิธิก็คือพระเทพยานมหามุนีนะครับแล้วก็มีคนที่คุม เป็นพระใกล้ชิดเหมือนกัน แล้วดำเนินกิจการต่างๆมากมาย แต่เงินที่เข้าเนี่ยครับ วัดไม่เคยแถลงเลย แม้แต่เคยมีอยู่ครั้งเดียวเอง เมื่อ 40 ประมาณ 48 ปีที่แล้ว
<chuckles> ครับ
หลังจากนั้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นงาน ผ้าป่ากฐินมาฆวิสาขะ หรืองานบุญใหญ่ใดๆกฐินต้นเดือนไม่เคยมีการแถลงยอดเลย
เขาบอกว่าวัดเราไม่เคยแถลงการเงินจะเข้าก็ออกกี่บาททำไมไม่บอกฉันสักคำ
อ่า ใช่ถามว่าทำไมต้องแถลง
บอกทำไมเหรอคะ
เออวัดไม่ใช่บริษัทมหาชนในตลาดหุ้นที่จะต้องมานั่งแถลงงบบัญชีขาดดุลอะไรต่าง
มีผลประกอบการได้เท่านู้นเท่านี้ขาดทุนไม่ต้องเพื่อ
ๆไม่ใช่องค์กรทางธุรกิจ
วัดนะคะศาสนาเป็นองค์กรที่ไม่หวังผลกำไรใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างก็ต้องโปร่งใสอะไรอยู่แล้วมันไม่มีการที่จะต้องมาแถลงการหรอกค่ะตั้งแต่สร้างประเทศชาติมาไม่เคยได้ยินนะคะว่าวัดนู้นวัดนี้วัดนั้นจะต้องมาแถลงนะคะว่าได้รับเงินบริจาคเท่านี้เอาไปสร้างนั่นนู่นนี่นี่นี่ไม่มีนะคะ
อืม อ่า อืม อืม อ่า ถึงแถลงก็ไม่กลัวเพราะอะไรเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เอามาสร้างพุทธศาสนสถานเอามาสร้างคนดีความดีทั้งนั้นเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่ ก็ไม่ได้มีผลนะคะจะแถลงก็ได้หรือไม่แถลงก็ได้แต่มันไม่ใช่หน้าที่และไม่ใช่สิ่งสมควรจบนะ
แล้วก็มีการทำบุญชนิด MPL My Papa Love หรือบูชาธรรมหลวงพ่อเนี่ยซึ่งเป็นการทำบุญตรงเข้าย่ามของท่านก็มีพระอำนวยศักดิ์ซึ่งเป็นคนดูแล เงินต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วกระจายไปสู่ คนอีกจำนวนมากเลย
อ่ะน้องดาเคยได้ยินไหม
อะไรคะ
MPL My Papa Love เข้าวัดมา
ไม่ปรับเลิฟอะไรเหรอคะ
คืออะไรเห็นไหมไม่รู้จักมันเป็นเรื่องเมื่อประมาณเกือบ20ปีที่แล้วซึ่ง
มันคืออะไรอ่ะคุณหมอบอกหน่อย 20 ปีที่แล้ว
อัปเดตมาก
โอ้โหโทรศัพท์นี่เขายังอัปเดตกันวันต่อวันคุณหมูมะนาวคะอยู่มากี่ปีแล้วคะกรุณาอัปเดตบ้างนะคะอยากใยขึ้นสมองเต็มไปหมดแล้วนะคะเนี่ย
ครับ ครับผมงั้นจบนะฮะไม่ MPL นี่คือเก่ามากไม่เกี่ยวแล้วนะไม่มีแล้วนะ
โบราณค่ะ
ฮะ
แล้วเงินที่เข้าเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่การเงินการคลังเนี่ย พวกนี้ไม่มีใครไปเผยแพร่ไปพูดที่ไหนเลย
ครับ
ทุกคนหุบปากเงียบหมด แล้วปัจจุบันเนี่ยเจ้าหน้าที่เดิมที่ผมทราบนะฮะเจ้าหน้าที่เดิม15คนเนี่ย ไม่อยู่ในวัดแล้ว เหลืออยู่ประมาณ 7-8 คนเองที่เหลือหนีออกไปหมดส่งออกไปต่างประเทศ
15คนที่เกี่ยวข้องกับคดีอะฮะ
ที่15คนที่เกี่ยวกับการเงิน นะครับ ชื่อบางชื่อนี่หายไปเลยจากทะเบียนราษฎร์ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่ ออกไปเลยนะครับซึ่งพวกนี้เป็นการตัดตอนแต่ต้นวัดพระธรรมกายรู้จุดอ่อนของตัวเองอย่างดีว่า เรื่องการเงินเนี่ยไม่มีความโปร่งใส แล้วก็ฝึกคนเป็นวัฒนธรรมองค์กรว่าทำบุญแล้วห้ามถาม เชื่ออย่างเดียว
ทำไมจะห้ามถาม
ก็ถามได้ตลอด
ขนาดเวลาพี่จะทำบุญก็ถามตลอดว่าอันนี้บุญไปทำเป็นถวายภัตตาหารหรือค่าน้ำค่าไฟหรือว่าจะไปก่อสร้างศาสนสถาน
จะไปสร้างเจดีย์ที่ไหนเราก็ถามละเอียดยิบหมด
ถามได้ ถามว่าจะไปทำอะไรแล้วก็อันนี้ส่งส์เป็นยังไงด้วยซ้ำ
ใช่บางทีเราไม่ทันถามหลวงพ่อมาพูดเองด้วยซ้ำมาออกในอนุบาลฝันในฝันว่าเนี่ยนะลูกนะตามพระไตรปิฎกนี้นะจะได้ผลบุญอย่างนี้อย่างนี้แต่พอออกเสร็จปุ๊บหาว่าเอาสวรรค์มาขายเอานรกมาขู่โอ้โห ตักกะคิดได้เนาะคนมันแอนตี้อ่ะ
สรุปว่าถามได้นะครับ
ถามได้จ้ะนะ
แสดงว่ามั่วมโนตลอด
จ้ะ
นะครับ
อุ้ยคุณผู้ชมคะ
ฮะ
เวลาหมดแล้วค่ะ
โอ้โหกำลังมันเลย
โอ้โหกำลังคันปากยิบยับยิบยับเดี๋ยวติดตามกันต่อในเทปหน้านะคะว่าเราจะมาโต้อะไรกันต่อกับคนมโนแบบนี้
ครับ อย่าลืมกดสับตะไคร้ด้วยนะฮะ
เฮ้ย subscribe
ฮะไม่มีมันเป็น Facebook อ๋อแต่มี YouTube ก็มี
กดไลค์กดแชร์YouTube ก็มีคนวัดจัดเต็มแล้วก็กดไลค์คนแชร์กดแชร์ในแฟนเพจ
ฮะ
Facebook คนวัดจัดเต็มกันได้เลยนะคะแชร์กันหน่ำกันให้กระจายไปให้ถึงคนที่ยังมีความเข้าใจผิดเรื่องวัดพระธรรมกายเยอะๆนะคะ
ครับ ตอนหน้าดูกันต่อ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีฮะ
อย่ามานมอย่ามโน ท้องน้ำมาไว้เลย อย่ามานมอย่ามโน